มาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน เรามากินข้าวกันดีกว่า มื้อเช้านี้ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเลยหิวข้าวมาก วันนี้หิวข้าวมากๆเลย ช่วง2วันมัวแต่อันนี้อะดิ มัว2วันหนูมัวแต่ทำงานบ้าน ทำแบบตกแต่งบ้านหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย เอาบัวใส่อะไรอย่างเงี้ย หิวข้าวหิวข้าว ซื้อข้าวมากินเลยวันนี้ยังไม่ได้หุงข้าว แต่ตอนเย็นนี้ทำแกงเขียวหวานไก่กินกันดีกว่าทุกคน นี่ต้มเลือดหมู และที่ขาดไม่ได้เลยก็จะน่าจะเป็นพริก ชอบกินคู่กับพริก อุ๊ย <laughs> หกหก ซื้อต้มเลือดหมูมากิน ไม่ได้ปรุงอะไรเลย ลืมเอาพวกพริกไทยมาปรุง อร่อย อร่อยมากทุกคน ต้มเลือดหมู บอกไข่ก่อน ไข่ต้ม <laughs> กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่ โอมจงลอยมา เป็นคนที่กินน้ำเก่งมาก หนูหิวข้าวมาก หนูไม่รอแล้วนะ จัดไข่กันก่อนเลยเช้านี้ ครับ เริ่มกินข้าวได้แล้ว เดี๋ยววันอาทิตย์ก็มีนัดกับหมออีก <laughs> เดี๋ยววันอาทิตย์เราจะกินข้าวไม่อร่อย อันนี้เม็ดพริก เริ่มอ้าปากได้กว้างแล้ว ตอนทำฟันมานะ อ้าปากกินข้าวแบบลำบากมาก อันนี้ถั่วพูหนูปลูกไว้ ยังไม่ทันใหญ่เลย พอเด็ดมาปุ๊บเรากินเลยนะ หวานมากทุกคน พริกนี่ปลูกหลายต้น ปลูกต้นหนึ่งกินได้แบบเป็น10 รอบอ่ะ ช่วงนี้ฝนตกด้วย กินพริกเก่งมาก อร่อยอยู่ต้มเลือดหมูเจ้านี้ ผมว่าพอได้พอได้ แซ่บมาก เริ่มเผ็ดแล้วแหละ <laughs> กินเข้าไปหลายเม็ดแล้ว สวัสดีผู้รับชมทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อร่อยค่ะ อร่อย กินบำรุงสุขภาพผิวพรรณทั้งหน่อย สวัสดีผู้รับชม 75 ท่านนะคะ ตอนนี้ทุกๆท่านเลย ส้ม แวะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะกับผู้รับชม 97 ท่านตอนนี้ 105 ท่าน ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ผสมน้ำวิตามินซี พริกถ้าเม็ดมันอ่อนมากก็จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ไข่ต้มหมดเป็นฟองแล้วทุกคน <laughs> ไม่ได้ไลฟ์2 วัน ไม่ได้ไปไหนหรอก จัดต้นไม้ที่บ้านใหม่ เดี๋ยวหนูจะลองเลี้ยงตะภาพดู หาอะไรแบบมาเล่นลองแค่20 ตัวไง ไม่ลองเยอะ พอได้พอได้ กำลังร้อนๆเลยอร่อย แซ่บค่ะแซ่บอีหลีแซ่บมาก ต้องกินคู่กับเม็ดพริกอร่อยมาก <laughs> เพิ่งจะกินข้าวอร่อยได้2-3 วัน ก่อนหน้านี้ทำฟันเดี๋ยววันอาทิตย์จะนัดต่อ <laughs> ค่ะ <laughs> จริงๆหนูชอบกินต้มจืดตำลึงด้วย เพิ่งจะกินข้าวเช้าอ่ะ อร่อยมากๆเลย การกินข้าวคือแบบว่า มีความสุขที่สุด <laughs> วันนี้แดดดีมาก นี่เขามีเนื้อหมูด้วย หิวหิว วันนี้บรรยากาศดีมากเลย คือแบบแดดดีมาก กินน้ำวิตามินซีแทน กินน้ำวิตามินซีแทนกินน้ำเปล่า หนูเป็นคนที่แบบผิวยุ่ยมาก โดนอะไรนิดหน่อยก็แบบเป็นแผลแล้วหนูอะ หิวข้าวต้องกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปทำงานบ้าน <laughs> ต้องล้างจานแบบจองกองใหญ่มาก วันนี้ลูกๆไปโรงเรียน เราก็จะทำเอง โอ้ สุดยอดสุดยอด อร่อย ขอบคุณแชร์ไลค์ค่ะ บรรยากาศดีมากวันนี้ ฝนไม่ตกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้เราทำแกงเขียวหวานไก่กินกันดีกว่า หมูทำฟันมากินอะไรลำบากลำบาก เคี้ยวได้สองข้างแล้ว <laughs> หิวจัด อิ่ม <laughs> บายบายบายทุกคน ขอตัวไปทำงานต่อก่อน ยังมีอะไรให้ต้องทำอีกเยอะแยะเลย บายบายไปละ อิ่ม สบายใจละอิ่มละ <laughs> บายบายนะคะทุกๆคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ตอนบ่ายๆ บ่ายๆเย็นๆ